Mombie
ภาวะน้ำคร่ำเยอะค่ะมันมีสาเหตุมาจากหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะถามว่าอันตรายต่อลูกไหมอาจจะต้องกลับไปถามว่าคุณหมอวินิจฉัยสาเหตุของการเกิดไอตัวน้ำคร่ำที่มากเกินไปจากอะไรบ้างนะคะเพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะเลยค่ะถามว่าอันตรายต่อลูกไหมโดยปกติแล้วสิ่งที่คุณแม่อย่างนี้ดีกว่าค่ะแนะนำว่าคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตการนับลูกดิ้นอันนี้
ครับ
สำคัญค่ะจริงๆคุณแม่สามารถช่วยคุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่ที่โรงพยาบาลได้นะด้วยการที่ detect สุขภาพลูกในท้องด้วยตัวเอง สิ่งที่ทำได้เลยง่ายที่สุดนะคะสะดวกที่สุดคือการนับลูกดิ้นการนับลูกดิ้นจะเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าลูกโอเค
อืม ครับ
งั้นที่เราสอนนับลูกดิ้นไป
ลูกดิ้นต้องวันหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จะมาสามารถมาใช้
อันนี้เป็นสิ่งที่ ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะที่จะบอกว่าลูกอันตรายไหมแต่โดยปกติแล้ว ถ้าน้ำคร่ำเยอะเกินคุณหมอวินิจฉัยถ้ามันมีอันตรายที่ต้องรับการรักษาต้องแบบเอาน้ำคร่ำออกบ้างเป็นบางส่วนเพื่อให้คุณแม่หายใจได้สะดวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องเป็นไปตามกระบวนการรักษาเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ